เดี๋ยว เดี๋ยว ยังวะ ว้ายังมาดันอยู่ เลี้ยวรถยังมาได้อยู่ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเตอร์คีบซิ่งนะครับผม <coughs> วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับไปคีบไม้กันนะครับ นี่เมื่อวานถ่ายคลิปแล้วครับเมื่อวานฝนตกนะครับคีบไม้ไม่ได้นะครับ ฝนตกแรงมากเลยนะ กล้องก็จะดูสั่นๆนิดหน่อยนะครับมันสั่นมากเลย แล้วกล้องสั่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ถือว่าก็พอดูได้เนาะ โอ้สั่นมากเลย ไหวไหมเนาะวันนี้ ถ้าสั่นไปก็ต้องขออภัยนี่นะครับผม นี่ วันนี้เราก็จะเข้าสวนเหมือนเดิม เดี๋ยวขอตัดไปตอน เข้าสวนเลยนะครับทุกคน นี่นะครับเราก็มาถึงทางเข้าไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปกติเนี่ยมันจะมี2ทางเข้านะ ทางนู้นมันต้องไปอ้อมไกลอ้อมเข้าตรงนู้นเนี่ยส่วนทางนี้เข้ามาปุ๊บแป๊บเดียว นะครับมันก็จะไปซอดโอ้ เนี่ย ดินหลมมากเลย10 ล้อเราอยู่ทางไหนเนาะทีนี้ เมื่อวานตากฝนนะครับเมื่อวานฝนตก เอารถไม้เอารถคีบออกมา คีบไม้แต่ฝนตก โอ้ตาย มันลื่นนะครับมันลื่น นี่เราก็จะลัดเข้าป่ายางเขาเจ้าไปนะ <coughs> สำหรับรถ10 ล้อ เนี่ยทางไม้ผมคีบมาไว้ตรงกลางคีบมาขอบๆหมดแล้วเหลือแต่ตรงกลางนะครับแล้วทีนี้ฝนตกมารถก็จะหลมๆนะ เข้ายากครับ เป็นไงล่ะทีนี้ จบเลย รถ10 ล้อทางไหนเนาะ เนี่ยรถคีบก็ยังพอเข้าได้ครับแต่ว่ารถ10 ล้อเดี๋ยวเข้าได้ไม่รู้นะครับ10 ล้อหายไปไหนวะ10 ล้อก็อาจจะแรงก็แรงกว่ารถคีบนะ ขี่มาทัดรถคีบยังไงวะ นี่เขาเจ้าตัดให้แล้วนะ น้ำเต็มเลย <sighs> นี่เดี๋ยวทุกคนนะเดี๋ยว ตัดไปตอนที่10 ล้อมานะครับ เดี๋ยวผมตามหา10 ล้อก่อนนะครับโอเค goodbye โอเคนะครับกลับมาอีกครั้งแล้วครับหลังจากที่รถไม้เรามาแล้วนะ รถใส่ไม้นะ <laughs> อ๋อบอแมนเอาไปคาดติดตมอีกบ่ติดตมหรือปีนต่อเนาะ วิ่งในสวนกล้องไม่ค่อยสั่นนะแต่ว่าถ้าสั่นนี่ก็ผมว่าน่าจะสั่นแรง นี่ก็เป็นการทดลองวันแรกนะครับ <coughs> นี่เราผมโอ้เราอะ <laughs> นี่ ผมถอดตีนเปิ่มขับรถเลย อากาศเย็นๆนะครับเพราะว่าเราใส่รองเท้าแตะ มานะครับมันจะลื่นนะมันไม่สะดวกนะ ไม่เหมือนเกือบสุบนะเกือบสุบมาซาด ไม่เหมือน รองเท้าผ้าใบนะครับรองเท้าผ้าใบเนี่ยจะหนึบเท้ากว่านะครับ ข้าบ่ <laughs> นี่มันฟรีนะครับนี่ปัญหารถเบา ปัญหาโลกแตกรถฟรี ซื้อมาเป็นล้านก็ต้องฟรีเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเป็นเฉพาะยางเรเดียนนะทุกคนยางเรเดียนเนี่ยเวลาลงน้ำเนี่ยเจอตมอะไรเนี่ยมันจะฟรีนะ กับพวกยางปกติเนี่ย มันก็จะไปธรรมดานะ เนี่ยเห็นไหม น้ำแค่เนี้ยรถฟรีแล้วทุกคนรถเบา ถ้ารถหนักเนี่ยโอ้สุดยอดนะ เดี๋ยว ตั้งรับก่อน นี่เราจะใส่โล3ดันนะ เนี่ยเห็นไหม ถอดโลมาแล้ว เรารีบเอารถเข้ามาเลยนะครับ วิ่ง1วันประมาณ2เที่ยวนะเที่ยวละ10 ตันไปแค่นี้นะ ไม่ได้ใส่มากครับ นี่คานหน้าเราก็ตำต่ออีกแล้วนะ โอ้ยอุกอังเจ้าของมาว่างใหม่เจ้าของขีบยากดิ อาจารย์วัดจ้ะ วัดปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> นี่ คานหน้ามันต่ำนะอันนี้มันเป็นคานหน้าของพวกรถ10 ล้อนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมารีวิว ปึ๊บนี่คีบสวยๆ จะถ่ายเร็ว เฮ้อเยอะจริง แต่ดินมันหลบแล้วดินหลบแล้วคีบแค่นี้ก็หลบ อันนี้เราเป็นคีบเองจัดเองนะครับ นี่ เดี๋ยวดูฝีมือ เราก็จะวางทางขวาก่อนแล้วก็ค่อยวางซ้าย เราอีกมากำหนึ่งเราค่อยจัดนะ หรือว่าถ้าวันไหนเงาๆก็จัดไปเลยเปิดเด๋ เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้คีบยากอะไรทุกคน ครับ โอเคครับ โอ้ต่อ ต้องถอยระวังนะต่อสูงมากถ้ายางแตกเนี่ย บรรลัยเลยนะครับเนี่ย ดินหลมๆแม่แรงก็ยกไม่ขึ้นนะ ดินมันก็จะทรุดลงไปนะถ้าแม่แรงเอาแม่แรงมายกขึ้นนะ แล้วมันจะ เวลาเลี้ยวมันเลี้ยวง่ายฟึบเลย ไม่ดีดขา <laughs> ฮ่าฮ่าอย่าง อะไรของมึงวะ <laughs> ก็วางตรงพื้นที่ว่างนะ เนี่ยถ้าไม่เห็นมือคีบยกสูงก็ต้องขอไป ไม่มีอะไรหรอกยกข้ามรถเฉยๆไปแค่นี้นะ แล้วก็วาง ลงมา ถ้าบางอันรถคีบจัดไม่ได้ก็ให้คนจัดช่วยนะ เนี่ย นะครับเป็น ก็จะ ทุบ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 ลงนิดหน่อย กดลงไปกดมันลงไปนะครับ กดไม้นะไม่ได้กดมัน นี่ สวยแล้วครับได้แล้วโอเคแบบนี้ เอ๊ะ ไอ้เราก็ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อถอยต่ำต่อ ต้องโยกหลายครั้งนะ โอเคนะทุกคนเห็นไหม เรียบร้อยนะครับ นี่กลับมา อ่ะ นี่โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเอาไม้อยู่กลางๆไร่นะ รถเข้ามาไม่ได้รถ หนักแต่ผมว่าดินน่าจะทรุดลงไปนะครับขนาดรถคีบก็ยังทรุดลงไปเลยนะ <coughs> เอกเอกเอก <coughs> พอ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  โอ้ยดากเปียกเลยพี่น้อง ฝนตกใส่เบาะนะไม่ได้เอาถุงใส่มา คันดากเนี่ยวันนี้ คีบไม้ไปคันดากไป เนี่ยบางตอนเราก็ต้องยอมปีนนะเพื่อว่า <sighs> เพื่ออะไรวะ <coughs> เอากันเลย บอกมากินเลยครับ นี่เราก็กินข้าวเช้ามาแล้ว เราก็จะคีบไปจนกว่าเราจะหิวนะ เนี่ยขนาดขี่ความต่อมันยังทนเลยนะทุกคน โอเค เก็บพวกนี้ก่อนนะ เก็บพวกที่มันหล่นออกมา นี่ เยอะเลยแถวนี้ ปึ๊บ สับลงไปเดินหน้านิดหน่อยกำทีนี้ กำเอาพวกนี้พวกที่มันเหลือ พวกที่คีบไม่หมดนะครับ โอ้อยากได้กำใหญ่ๆกำทีเดียวเลยสุดยอดนี่กำพอดีมือคีบเลย ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากนะทุกคน ปั๊บเข้าไปเอ๊ะเหยียบตอโชว์เลยเอ๊ะสุดยอดไป <laughs> เราต้องเหยียบตัวให้น้อยนะ เพื่อลดปัญหาการแตกของยางนะครับทุกคน ถ้ายางแตกนี่มันไรจริงๆนะ โอ้ต้องเอาบล็อกคันล้อออกยกล้อไปอีกล้อก็หนักๆคืนนี้ เนี่ย ต่ออีกกำก็ได้เลย เดี๋ยวเราค่อยๆกำไปนะเราไม่ได้กำเยอะนะ ค่อยๆไปแค่นี้นะเพราะว่าดินมันหล่น นี่ เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยแมงมุม เฮ้ย เฮ้ย ยังนี่มาแต่ไสนี่สไปเดอร์แมนนะทุกคน มันจะตอดผมไหมนี่ เนี่ยตกไปละ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนมุมนี้ เนี่ยรถคีบลมแล้วเนี่ย ลมลงไปแล้วทุกคน วิธีแก้ก็คือยกคีบให้สูงๆนะให้น้ำหนักถ่วงลงไปทางท้ายนะ คืออันนี้เราจะถอยหลังไม่ได้เลยถ้าถอยหลังเนี่ย ล้อหน้ามันจะไม่ไปด้วยนะครับทุกคน มันจะไม่หมุนเลยนะครับ หาจังหวะเลี้ยวเข้านะ ทีนี้ โอ้ต่อ ให้ก็กันเหยียบต่อเลย หาจังหวะเข้า จังหวะก็เข้าไม่มีอุตอก็ใหญ่ข้างหน้าก็เป็นตอ นี่ ระยะเลี้ยวของคันนี้หมุน2 รอบก็สุดแล้ว 2-3 รอบ เนี่ย โอเคเข้าได้แล้ว นี่หักหัวนิดนึง ใช่ไหมแล้วก็จะคีบไป โอ้นี่10เอ้ยอันนี้คีบง่ายนะ เพราะว่ารถคีบอยู่สูงกว่ารถ10 ล้อนะ คีบง่ายจัดง่ายเลย มีไม้ติดออกมาด้วย นี่ข้างบนก็จะมามีคนอยู่1 คนนะ เพื่อเวลารถคีบมันคีบไม้ออกมาแล้วไม้ติดฟันนะทุกคน <laughs> โอ้ ถอยแม่เลย ก็คันนี้ประหยัดน้ำมันนะประหยัดน้ำมันจริงๆนะผมคีบมา4 เที่ยวแล้วน้ำมันยังไม่หมดเลยผมเติม 1,500 เพราะว่าประมาณ4 เที่ยว 5 เที่ยวนะเติม1 ทีนะก็คุ้มอยู่นะน้ำมันก็แพงนะลิตรละ3ลิตรละ29 บาท 50 สตางค์นะน้ำมันแพงมากเลย แต่ว่าต้องเติมนะ เดี๋ยวเราจะถอยไปเอาเองนะครับทุกคน ถ้าเราวางลายรถถูกเนี่ยมันก็จะถอยแบบราบรื่นเลยนะ มันก็จะไม่ตำตอหรือตำอะไรเลย เบสิกเลย ถ้ามองตอออกเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเราไปทางไหนเราค่อยไม่ตำตอนะครับ นี่ เข้าไปละ วันนี้อากาศดีครับใจเย็นๆค่อยๆคีบไปนะทุกคน ฟืบนี่ยกขึ้นนิดนึงฟืบปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  <laughs> นี่ เอาก็คีบไป สุดยอด คีบง่ายผม จัดให้เต็มที่เลยผมจะอัดให้แน่นๆเลยวันนี้ เห็นไหมกำถ้าคีบง่ายกำก็จะสวยนะถ้าคีบยากเนี่ยก็ ยากจริงนะทุกคน ไม้สวนเนี่ยเป็นอะไรที่คีบยากนะถ้าคีบง่ายก็ง่ายไปเลยนะครับ ถ้าเข้าง่ายออกง่ายก็เรียบร้อยเลยนะครับนี่ เห็นไหมต่อสูงเนี่ยคานหน้าต่ำๆนะครับ ชนเลย ชนแต่ละทีเนี่ยออกทั้งต่อเลยนะครับ เนี่ยเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนสลักคางหมูไปแล้วนะมันขาดนะทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะ เนี่ยก็จะเป็นรูปที่สลักคางหมูขาดนะ เนี่ยเราก็จะเดินไปใส่ที่รถนี่ผมจะคีบเป็นแบบ คีบใส่ข้างหน้าเต็ม คีบใส่ขาหน้าให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาใส่ขาหลังนะคีบไปทีละขานะ เห็นไหม บางทีก็ถอยได้บางทีก็ถอยยาก ถ้ามันยากอยู่มันยากไปเลยนะครับแบบ กูบ่หาพระคีบเลยว่ากูน่าจะนอนอยู่บ้าน นอนไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านครับ เนี่ยนะ ขึ้นมาปุ๊บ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  ยกขึ้นปุ๊บนี่ งอมือวางลงปุ๊บปุ๊บนี่แล้วก็วางปั๊บ เห็นไหม มันจะสวย เราก็จัดนิดนึงครับเพราะว่ามันนูน บีบมันลงไป เกียร์พยายามเกียร์ให้เต็มใช้จินตนาการให้สุดนะ ครับ สองเที่ยวได้สบายเขียบง่ายป่ะดิ ครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย จัดให้มันเต็มตัว จัดมันเต็มกรอบ เนี่ย ถือว่าสุด เนี่ยให้เด้อทุกคน จัดให้มันเต็มกรอบแค่นี้ นี่กรอบเล็กๆไม่ใช่กรอบใหญ่มาก เนี่ยตามต่ออีกแล้ว เนี่ยออกมาฟืบโอ้ยขึ้นต่อยแล้วทุกคนเดี๋ยวนะ นี่แหละเวลายากก็ประมาณนี้แหละระยะเลี้ยวมันสั้นนะ ก็เลยทำอะไรยากหน่อย โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ช่วงประมาณ ชีพจะเต็มแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ หาเงินมาก็มีแต่เงินซ่อมรถ <laughs> นี่ โอเคนะมันสนุกดีนะทุกคน แต่ว่าก็ต้องระวังนิดหน่อยนะ ไปแรงไม่ได้แล้วเดี๋ยวหัวสัก ข้างบนก็จะเป็น นี่ครับนี่ข้างบนก็จะคอยตัดเฮอะบ้านผมเรียกเฮอะ ก็คือพวกสิ่งพวกใบไม้อะไรเนี่ยนิดหน่อยฮะ ครับ <laughs> นี่โอ้ สิ่งที่ไม่ต้องการเราก็ตัดออกนะโอเค ไปต่อเลย ดินตรงนี้ไม่หล่มนะดีนะ นี่เราก็จะกดลงไปปุ๊บ กดดูว่าตรงไหนมัน ต่ำมันสูงเรากดดูไปนะครับถ้ามันต่ำมันก็จะจมลงไปนะครับนี่ตรงนี้มันพอดีนะเราก็จะปล่อยมือลงไป นี่ค่อยๆขึ้นมา แล้วก็จะกดลงไปกดลงไป ปึ๊บมันนูนอยู่นะ นี่แค่นี้นะครับนี่ ไม้ก็จะเรียงกันสวยงามเลยนะครับ เกี่ยวทุกคน เหยียบต่ออีกแล้ว เราก็จะไป ฟึบฟึบเหมือนเดิมนะ โอเคเดี๋ยว คีบเสร็จเรามาเจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไป คีบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม สวัสดี เราก็กดปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวมากดปุ๊บลง นี่สวย โอเคแล้วทุกคนมันโอเคแล้ว เดี๋ยวตกแต่งนิดนึง ไม้ขาฟัน ทิ้งนะเดี๋ยวมันไปขวางลำม้วนอื่น นี่ ปุ๊บ ลง ปุ๊บลงเลยปุ๊บ เราก็ จัดได้เท่าที่เราจะทำได้นะทุกคน เดี๋ยวมาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ก็เป็นกรรมสุดท้ายแล้วนะของวันนี้ โอ้ดินหล่มมากเลยเพราะว่าน้ำมันคงจะเปลืองนะ เปลืองจริงแล้วน้ำมันเพราะว่ารถมันบืนนะทุกคน นี่กำสุดท้ายวางสวยๆหน่อย เดี๋ยวนะขออนุญาตตั้งกล้องใหม่ก่อน นี่โอ้โหรถเอียงมากเลย ปั๊บปั๊บ โอ้ยไม่เฮียไม่เฮีย ดิไม่มันจะเหี่ยใส่รถนะ <laughs> หัวบุ่มโมเมนต์เดียวไอ้ดิ อันตรายนะ คีบไม้แล้วไม้หล่นใส่รถเนี่ย นี่เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปตำตูดรถนะ อ้าว จะ ทุกคน นี่ดินเวลาเราขี่เรื่อยมันเริ่มหล่มลงหล่มลงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตำตูดรถ10 ล้อ โอ้ขับยากมากเลย ครับ อะไรก็ เฮ้ยช่วงแก๊นๆเหรอครับ ครับออกได้บ่ล่ะ ครับ <laughs> นี่เราต้องได้ยูดากนะ เราต้องได้ยูดากช่วยรถ10 ล้อเหรอ แต่ว่าปัญหาก็คือเอารถไถเราออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาที่เลี้ยวรถ ฟืบฟืบ เอ้ยเหยียบต่อเหยียบต่อ นี่ โอเค เราก็จะไปตำตูดรถ10 ล้อ เพื่อให้รถมีกำลังส่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังติดขัดตรงที่ว่าเราออกจากตรงนี้ยากนะ นี่ออกได้แล้วทุกคน โอ้อยู่คาผู้ใดไม่เห็นอันโค้งให้เนาะ เดี๋ยวเราจะส่งซิกด้วยการเปิดวอนะ เดี๋ยว ยังวะ <laughs> ยังมาดันอยู่ เดี๋ยวรถยังมาได้อยู่ <laughs> นี่นะทุกคนเขาเรียกว่าดันทิพย์นะ <laughs> โอ้ ดันทิพย์นะทุกคน โอเคนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ